สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปพบกับวิธีการเปลี่ยน background และวิธีการแต่งหน้านะครับ โดยใช้โปรแกรม Zoom นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ลองสังเกตที่ด้านล่างนี้นะครับ จะมีปุ่มที่เป็นรูปวิดีโอนะครับนะสตาร์ทวิดีโอตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังปิดกล้องอยู่เนาะนะครับ วิธีการคือก่อนที่เราจะส่งออกจะเปิดกล้องเนี่ยนะครับ ให้เราไปตั้งค่าที่กล้องก่อนเนาะ ตอนนี้ยังปิดกล้องอยู่เนาะ ไปที่ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ คลิกซ้ายเลย แล้วก็เลือกที่ choose virtual background ครับ คลิกซ้ายเลยครับ เมื่อปรากฏหน้าต่างใหม่นะครับ ก็จะเป็นกล้องของเรานะครับที่ preview อยู่นะครับผม ทีนี้เราก็เปลี่ยน background นะครับ โดยการคลิกตรงนี้ครับ เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก add image นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือก background ที่เราชอบนะครับ นี่ประมาณตรงนี้ก็ได้นะสมมุติว่าผมจะไปอยู่บนน้ำนี่ ผมก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิก open ครับ อ่าเราก็เลือกเห็นไหมครับ background ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเลือกวิดีโอนะครับ ก็ใช้วิธีการคลิกบวกครับ แล้วก็ add วิดีโอนะครับ แล้วก็หาวิดีโอนะครับ ที่มีขนาด หกร้อยสี่สิบคูณสามร้อยแปดสิบ นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับอ่ากด Open ครับ นี่เห็นไหมครับวิดีโอก็จะขึ้นทันทีเลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่าโอเค ต่อมาครับสิ่งที่จะทำให้หน้าเราขาวขึ้นนะครับนะสว่างขึ้นนะครับ เราก็มาปรับค่าที่วิดีโอนะครับ นี่ตรงนี้ครับวิดีโอนะครับแล้วลองสังเกตข้างล่างนี้เนาะนะครับผมแนะนำวิธีการปรับค่าตรงนี้ก่อนอตรง original ratio นะครับ ตรงนี้ติ๊กไว้เนาะนะครับ ก็คืออัตราส่วนมาตรฐานของเขาเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น เอช ดี นะครับ ถ้ากล้องรองรับก็ปรับไว้เลยนะครับ เพื่อเพื่อภาพเพื่อความคมชัดของกล้องนะครับอ่าต่อมาครับ ถ้าสมมติกล้องมันกลับด้านนะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ mirror my video นี่ครับอ่าแต่ถ้าเกิดไม่กลับก็ไม่ต้องกดนะครับอ่าเสร็จแล้วต่อมาครับ ตรงนี้ครับ หน้านวลครับ touch up my appearance นะครับอ่าถ้าติ๊กถูกไว้นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับได้เห็นไหมครับ น่าจะนวลสิวเสวหายเกลี้ยงเลยครับนี่เนียน แม้แต่หนวดก็หายเห็นไหมครับอ่าต่อมาครับ ปรับแสงนะครับ adjust for low light นะครับ ตรงนี้ถ้าเราตั้งเป็น auto นะครับเขาจะปรับให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะปรับเองนะครับ ก็ให้เลือกที่ manual นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ปรับความสว่างตรงนี้ได้นะครับนะชอบแสงแบบไหนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ แบบฟุ้งหรือแบบธรรมดานะครับนะโอเคผมปรับแบบธรรมดาไว้แล้วกันนะครับ ผมชอบแสงธรรมชาตินะครับอ่าต่อมาครับ เราก็มาที่อ่าการแต่งปากทาตาเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีคิ้วอะไรแบบนี้ครับนะมาที่ background and filter นี้นะครับ แล้วก็ที่ด้านขวาล่างเห็นไหมครับ ที่ด้านขวาล่างอ๋อลืมแนะนำเมนูตรงนี้นะครับ ถ้ามี green screen นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะนะครับ ถ้ามี green screen ให้คลิกตรงนี้นะครับอ่าเราก็จะเห็น เขาเรียกว่า จะตัดได้คมกว่านี้นะครับนะ แต่นี่คือใช้คอมพิวเตอร์ เขาเรียกว่าใช้คอมพิวเตอร์ render นะครับ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเป็นดิจิตอลไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เอาเครื่องหมายออกนะครับ เขาก็จะตัดให้เราเฉพาะตัวเรานะครับ จับโฟกัสด้วยด้วยซอฟต์แวร์นะครับ อ่าโอเค ต่อมาครับ เลือกที่ Studio Effect ครับ อ่าเห็นไหมครับ ด้านขวานี้นะครับ เราสามารถเลือกสีเลือกคิ้วนะครับนะ เลือกคิ้วเลือก อ่าหนวดนะครับ แล้วก็เลือกลิปสติกได้นะครับนะตรงนี้นะ โอเคครับ ผมเปลี่ยนคิ้วขนาดของคิ้วเนาะนะครับ เห็นไหมครับ คิ้วก็จะ มีขนาดเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ปรับค่าสีนะครับ แล้วก็ opacity คือความเข้ม ของสีนะครับอ่า เนี่ยครับเห็นไหมครับ คิ้วก็เปลี่ยนไปตามที่เราต้องการได้นะครับ ใส่หนวดเพิ่มไหมนะครับ ใส่หนวดเพิ่มได้นะนะครับ แต่พอดีว่ากล้องผมเอียงเนาะโอเค ผมหันหน้าเข้าหากล้องเนาะ นะครับ แบบนี้นะนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีหนวดออกมานะครับ โอ้ แหมดูเป็น ท่านขุนนะครับหนวดแบบนี้เป็นท่านขุนได้เลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ต่อมาครับลิปสติกนะครับอ่า ใส่สีอะไรก็ได้ครับ ใส่สีม่วง เหมือนเดิมครับ ปรับ opacity เพื่อความเข้มของสีได้เห็นไหมฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ สีม่วงๆหน่อยก็ได้ครับ ไปอัพยามา <laughs> สนุกสนานกันไปนะครับ หนวดก็เปลี่ยนสีได้นะนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเป็นสีอะไรนะครับ อย่างเช่นผมเลือกสีเหลืองเนาะแล้วกด close นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Video Filter ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใส่ฟิลเตอร์ของวิดีโอนะครับ กดตัวนี้เป็นเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นโทนสีต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ ใส่ฉากให้เราฉากหน้านะครับฟิลเตอร์คือข้างหน้าเนาะนะครับหน้า background คือข้างหลังนะครับ จะใส่หนวดนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับอ่าใส่หนวดปุ๊บ อ่าเป็นมาเป็นหมาเป็นแมวได้หมดครับอืมขึ้นอยู่กับเราจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่ ปิดไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด start video ครับ สิ่งที่เราตั้งค่าไว้ก็จะปรากฏออกมานะครับ เท่านี้เองครับ ก็เป็นการตั้งค่าอย่างง่าย ๆนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรเชิงลึกกว่านี้แล้วนะครับนะสำหรับการปรับแต่ง กล้องนะครับ แล้วก็ background รวมถึงการใช้ video filter รวมถึง Effect Studio ของ อตัว โปรแกรม Zoom นะครับผม โอเคครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานโปรแกรม Zoom นะครับผม เวลาประมาณ หก นาทีนี้ช่วยให้ทุกคนสนุกกับการใช้โปรแกรม Zoom ได้มากขึ้นนะครับ ขอให้สนุกครับผม สวัสดีครับ